จิ้งจอกกับลาค่ะ A fox and a donkey การละครั้งหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกกับลาเป็นเพื่อนกันค่ะ วันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกเดินเข้าไปในถ้ำของสิงโต มันรู้ว่าสิงโตจ้องจะจับกินเป็นอาหารแน่ ๆ เลย Once upon a time, there was a fox and a donkey who are close friends. One day, the fox got lost and wandered into a lion's cave. The fox knew that the lion would eat it for sure. Wow! สุนัขจิ้งจอกกล่าวอ้อนวอนกับสิงโตว่า ได้โปรดอย่ากินข้าเลย ถ้าท่านไว้ชีวิตข้า ข้าจะนำลาอ้วนเนื้อแน่นมาเป็นอาหารให้ท่านด้วยนะ So it begged the lion, "Oh, please don't eat me. If you let me go, I will bring a fat donkey to serve you as your meal." ว้าว เมื่อสิงโตได้ยินข้อเสนอเช่นนั้น จึงปล่อยสุนัขจิ้งจอกกลับไป หลังจากนั้น สุนัขจิ้งจอกจึงพาลากลับมาให้สิงโตตามสัญญา When the lion heard the fox proposition, it let the fox go, and later the fox brought the donkey back to the lion cave as promised. Oh, bye. Let's go. เมื่อทั้งสอง เมื่อทั้งสุนัขจิ้งจอกและลามาถึง สิงโตจึงพูดกับทั้งสองไปว่า เจ้าลาโง่เอ้ย สหายของเจ้าช่างรักษาคำพูดคำสัญญานัก แต่โชคร้ายสำหรับเจ้าเสียจริง ที่คำสัญญาของมันกลับเป็นสิ่งหลอกลวงเจ้ามาที่นี่ว่าเป็นอาหารของข้า When both the fox and the donkey arrived, the lion spoke to them both. "Foolish donkey, your friend had kept his promise well, but unfortunately for you."